สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
ลิง
LinZoKids
สัก
ค่ะ
เย้
วันนี้เราจะมาทำอะไรกันคะมิโซะ
เปิดกล่องสุ่มชินจังกันค่ะ
เย
เย้
้เป็นแบบไหนนี่
แบบนี้
นี
กล่องสุ่มชินจัง
่
เป็นแบบนี้
อืม
ในกล่องเป็นยังไงคะ มี
ในกล่องมีคนมีคนแกะมามากมายแล้ว
มีกล่องอ๋อหนูแกะแล้วใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว
อ่า
มีทั้งหมดกี่ชิ้นลูก
ฟึ้
ในกล่องนี้นะคะมีทั้งหมดสิบหกกล่อง
ง กล่อง แต่ว่าแกะไปแล้ว
ในในกล่องนี้นะคะ มีทั้งหมดสิบหกกล่องอ่ามาดูกันแต่ว่า
แต่ว่าแกะไปแล้วอะ
เราก็แกะไปแล้ว
อืม
มีทั้งหมดสิบตัว แต่ว่าเราได้ทั้งหมดสิบหกกล่องเนาะเพราะว่ามันก็จะมีตัวซ้ำด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
มีตัวซ้ำแล้วก็มีตัวแลเป็นสีทอง
อืม มีตัวแรกเป็นสีทองแบบไหน
ไหน
เดี๋ยว
อยู่หน้ากล่อง
หน้ากล่องนี้ค่ะ
ไหนตัวแลดูสิ ตัวแลเป็นสีทอง
นี่ตัวแรกก็จะเป็นแบบนี้นะคะแต่ว่าพวกตัวธรรมดาก็จะเป็นตามนี้เลยค่ะ
นี่ตัวแลเป็นอย่างนี้นะคะ
มีทั้งหมดสิบตัว
ใช
น่ี่ตามนี้เลย
มี จะมีสองตัวที่ซ้ำกันแต่แตกต่างกันค่ะ
อ่ะ
อืม
เมื่อเช้านี้นะคะ มีเด็กใจร้อนใช่ไหมคะ
ใช่
มีเด็กใจร้อนแกะไปทั้งหมดกี่กล่องแล้วว่า
ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้ได้ไง อ่า มาดูซิ จะโชว์ตัวที่แกะก่อนไหม หรือยังไงดี
ไหนดูกล่องซิกล่องเป็นไงดูบรรจุภัณฑ์ก่อน
นี่ตัวตัวที่แกะไปแล้วค่ะ
อ่ะ อ๋อ ดูนี้ก่อนใช่ไหมคะ
อ๋อ
พ่อบอกว่าให้ดูนี้อ่ะ
นี่คือกล่อง
กล่องสุ่มจะเป็นแบบนี้
กล่องค่ะ
อืม
อืม
ถ้าดูจากด้านหลังก็จะมีตัวพวกตัวแลด้วยค่ะ
อืม
เขาจะบอกแค่นิดๆเพราะว่าเขาจะไม่โชว์หน้าปกตรงนี้เลยว่าได้ตัวอะไร ไม่งั้นมันจะไม่ตื่นเต้นค่ะ
อืม อืม
อ่าไหน
งั้นก็ลองมาแกะกันเลยค่ะ
ลองแกะเลยค่ะ
อ่ะลองแกะเลยได้ตัวอะไรได้ตัวอะไรดูสิ
โอ้โห
ยังไม่รู้เลยค่ะ
อ่ะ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 ไหนดูซิลุ้นไหมท่านผู้ชม เราจะได้ตัวแลไหมเนี่ย ไหนดูซิ
เลขอะไรไม่รู้เขียวๆอ่ะโบ
เฮ้ย
จังค่ะ
โบจังค่ะไหนดูซิดูซิเอามาโชว์ซิโบจังเป็นไง โอ้โห น้ำมูกยังยืดเหมือนเดิมเลย
มาแล้วก็บินแบบนี้เลยค่ะเมื่อกี้
ค่ะ ไหนดูซิว่าเราแกะได้ตัวอะไรแล้วมั่งเนี่ยที่เราแกะไปแล้ว
โบจัง แต่เมื่อเช้านี้นะคะ เราก็
แกะได้
เปิดไปแล้ว
ได้มิสเอะ
อืม
แล้วก็ แล้วก็ เออ หัวเข้าปั้น
อ่านั่งค่ะ
หัวเข้าปั้นหลายคนเลย
นั่งค่ะ นั่งค่ะ
นี่ค่ะเมื่อเช้านี้นะคะ ที่เราเปิดกันไปแล้วนะคะ ก็จะได้มีชินจ
ชินจังัแบบมีปีกค่ะ
ง อ่า มีชินจังแบบมีปีก
แล้วก็แบบไม่มีปีกค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีฮิมาวารี
อืม
นี่ค่ะ ตัวนี้น่ารักมากเลย
ใช่และเป็นตัวที่หนูอยากได้
คนนี้ใครเอ่ย
คาซามา
คาซาม่าคุง
คุง
นี
อื่
ใช่ไหม
ม
หรือเรียก
แล้วเราได้อะไรอีกนะ นี่เราได้นี่มีเนเน่จังด้วย
เนเน่จัง
เนเน่จังคนนี้ใครเป็นคนแกะได้พี่มิลินหรือเปล่า
พ่อ
อ๋อ
อ๋อพ่อ พ่อเป็นคนแกะเนเน่จังได้ นี่
คาซามาคุงจะเรียกได้สองอย่างนะคะ ว่าโครุจังหรือคาซามาคุงค่ะ
โทรุจังใช่ไหมเอ้าเมื่อกี้ให้ดูคนนี้หรือยังเนี่ย มาซาโอะเนี่ย
มาซาโอมีมีแฝดด้วยค่ะนี่มา
อื ม
มาซามีเข้าบ้านอีกตัวค่ะ
อืม
จริง ๆ สีชมพูเนี่ยควรจะเป็นเนเน่มากกว่าเนาะแต่ดันเป็นมาซาโอะซะงั้นอะ
ไม่ของถ้าเป็นขบวนการเซตเนี่ยสีชมพูก็เป็นผู้ชายไง
อ๋อเขาทำเหมือนขบวนการพวกขบวนการของอะไรนะ
ใช่นี่เออ ห้าสีเซนไทเซนไตอ่า
พวกห้าสีพวกนี้ อืม อ่า ตอนนี้นะคะ เราก็เปิดมาได้แล้วเมื่อเมื่อเช้านี้ เปิดคุณแม่ได้แล้วด้วยก็คือมิซาเอะนั่นเอง
ใช่ ไม่รู้จะมีคุณพ่อหรือเปล่าค่ะ
อืม
นี่ อะ แล้วยังไงต่อดีล่ะ เราจะมาเปิดทั้งหมดเลยไหมคะ
เปิดทั้งหมดเลยไม่ต้องรอ
นี่เราจะดูเราจะดูกล่องนี้ดู
พี่มิลินเลยค่ะ
อืม
ดูความสวยงามของกล่องอือหือ
อืมอืม
อ๋อ มีโสครับเรียบร้อยแล้ว แม่ขอแกะมั่งได้ไหม พี่มิลินมาแกะไหม
กล่องเนี้ย ต้องดมพิสูจน์ดมก่อน
มีคนบอกว่าถ้าอยากรู้ว่าได้ตัวแรไหมต้องดมก่อน
หนูรู้สึกว่า
หรือเปล่า เกี่ยวไหมเนี่ย
มัน มันคล้ายๆของโบจังนะ แต่
มาแกะพร้อมกันไหม
อืม
หนึ่งสองสามอึชโหมีโซแกะเร็วแม่มากเลย แม่กลัวกล่องมันพัง เดี๋ยวยกพร้อมกันนะ
ได้ตัวเดิมค่ะแม่
แม่จะบอกว่า แม่ได้ได้ตัวที่น่ารักมากที่พวกหนูอยากได้
ได้อะไรอะ
ไม่ได้
ชิโร่
มา
รู้แล้วว่าตัวอะไรฮีโร่ใช่ไหม
ดึงพร้อมกัน หนึ่ง สอง
จึง
ชึง
โอ้โห
หนูได้ตัวซ้ำอ่ะ
แม่ได้ชิโร่ชิโร่น่ารักมาก
ชิโร่น่ารักมากโอ้
ชิโร่น่ารักมาก น่ารักอะอุ้ยชิโร่น่ารักมาก
แม่
ๆ เลยอะ
ออกมา
น่ารักอะ
เอากล่องมา
อะกล่องมาอะไหนอะ
อยากได้แล้วเนี่ย
เราจะได้ตัวแรไหมอะในเนี้ย
เขาบอกน่าจะมีนะ
ในกล่องเนี้ย เฮ้ยเราต้องรีบแกะแล้ว เราอยากรู้ว่าเราจะได้ตัวแรไหมอะหืม
แม่ก็รีบด้วยนะ
ฮะมีส่งมาช่วยกันแกะสิ
อืม
มา
อืม
อะ
โอเค
อืมต้องเขย่าก่อน
กลิ่นมันก็เหมือนกันไม่ต้องดมแล้วนะคะทุกคนถ้าซื้อมาตามอะฉีกแบบโหด
โห
ตัวอะไรอะว้
ไหนอะ
หนูยังไม่รู้ของหนูเลยค่ะ
เปิดดูดิ เรามาเปิดพร้อมกันพี่ตือ
ไม่ชัดเลย ดูไม่ชัดเลยอะแต่หนูได้ หนูจะได้ตัวสามนะ
แม่ยกเลยได้ไหม
ได้เลย
ได้
โอ้โห
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
โอ้ตัวแรสวยมากอ่ะแรเนเน่
ไหนขอดูหน่อยเออ
สวยไหม
โห
สวยมากอ่ะ
คะ
เป็นเนเน่
ได้สามกล่องแม่
คนสวยมา มักมาพร้อมกับดวง
โอ้โห
นี่
ตอนนี้เราขาดถ้าเราได้พ่อชินจังนะครับ เราจะได้เซตธรรมดาครบแล้ว
อืม นี่เราได้มาครบกันหมดแล้ว เหลือคุณพ่อ คุณพ่อยังไม่มา
อืม
ได้ได้เซตสีทองมาแล้ว
อ่ามาเร็วเรามาเปิดคุณพ่อดีกว่ามิลินอยากสักกล่องไหมลูก
ไม่เอาพ่อกำ
อ่ะมิโซะเลือกเลย มาดูดิฮึ
เอากล่องเนี้ยเพราะหนูรู้สึกว่ามันมีรายละเอียด
อื้อหือ
อืม
รู้ยังไง
กินแล้วกลิ่นมันก็แปลกกับเพื่อนด้วย
แกะแล้วนะจ๊ะ แกะแล้วนะจ๊ะ ได้อะไรอ่ะ
ได้ตัว หนูจะบอกนะว่า เป็นชินจังแหละ แต่ไม่รู้ตัวไหนเลย แต่แดงๆ
แต่แดงๆ น่าจะเป็นตัวซ้ำเนาะ
อืม
อืม ซ้ำเหมือนกันเลย
อ๋อคาซาม่ามีสองตัว
อ่ะ
ชินจังโอ้
อย่างที่เราบอกนะคะว่ามันมีทั้งหมด 16 กล่อง มันก็จะมีตัวซ้ำแต่ว่าแต่ว่าตัวทั้งหมดโอ้ย
กล่องสุดท้ายดวงใจของพี่
โอ้โห
พี่มิลินมาแล้ว เอามา
ไหนมาสิ ได้ฮิโรชิไหม
พี่มิลินสู้สู้พี่สู้สู้
สู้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 
วาย ออกวิดีโอด้วยทำท่าดีๆวาย
สู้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 
ตัวนี้ ตัวแรมีตัวเดียวหรือเปล่าหรือมี
อืม
ตัวเดียวทั้งกล่อง
สิ้นหอ
อาย
คุณฮิโรชิ
ก็กำมือกันไป
คุณฮิโรชิอ่ะให้ส่องให้กล้องดูหน่อย่สิลูก
ไม ร้องไห้อะแม่ไม่ได้ตัวเลยไม่ตัวอะไรที่หนูตัว หนูสาเสกมนต์คาถาก่อนนะ
อืม
คุณฮิโรชิ คุณแกะเลยเหรอ เนี่ยพี่มิลินแกะเลย
แกะ
ไหนเดี๋ยวเราจะลองมาปุ๊บ ต่อไปเราจะลองมาวางกันทุกตัวครับว่าเป็นไง อ่า
วางยังไงอะคะ
แกะออกมาก่อนแกะไงอ่ะ
เอากันไกลดิพี่
แกะเลยเหรอลูก ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็แกะถุง
ค่ะ ถึง
เพื่อนๆชินจังออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้นะคะเราก็มาแนะนำตัวละครกันดีกว่าค่ะ
ใช่ค่ะ
ว่าเราได้ตัวอะไรไปแล้วบ้าง อ่ะ
ใช่ค่ะ
มีโซแนะนำเลย
ชิโร่ ชินจังหรือชินโนสุเกะนะคะ อันนี้นีนี่ทอง
อันนี้เป็นตัวแรนะคะ ตัวนี
ใช่ค่ะ
้ อืม ต่อไป
นี่ก็ฮิมาวาริค่ะ ส่วนนี้ก็ เออ อะไรนะ
มาซาโอะคุง
มาซาโอะคุง นีนี่จัง แล้วอันนี้ก็
มือบังค่ะ ใช้ข้างนี้ค่ะ อ่ะ
และอันนี้ก็ชินจังเหมือนกันค่ะ แต่ยังไม่มีปีกค่ะ ส่วนอันนี้ก็คาซามะคุงหรือ หรือว่าโคจังก็ได้ค่ะ
อืม
และอันนี้ก็โบจังค่ะ อันนี้ก็
คุณพ่อฮิโรชิ
ใช่ค่ะ คุณพ่อฮิโรชิ
อัน คุณพ่อฮิโรชินี่คือมีพลังวิเศษนะคะ ก็คือถุงเท้าเหม็นค่ะ ของคุณพ่อ
ใช่ค่ะ
ส่วนต่อไปนะคะ เป็นใครคะ ตัวสุดท้าย
ตัวสุดท้าย คุณแม่มิซาเอะค่ะ
อืม
คุณแม่มิซาเอะเขาในการ์ตูนเขาจะบอกว่าชินจังจะบอกว่าคุณแม่ตูดใหญ่ค่ะ แต่พอดูจากในนี้ตูดไม่ใหญ่เลยค่ะ
นี่นะคะคือทั้งหมด 10 ตัวนะคะที่เราเปิดมานะคะ จากในกล่องสุ่มนี้แต่ว่า
สิบเอ็ดสิบเอ็ด
อะ 11 ตัวค่ะ ขอโทษทีค่ะ มีทั้งหมด 11 ตัวนะคะที่ไม่ซ้ำแบบกันเนาะใช่ไหมอ่าที่เราได้มานะคะ
ใช่ค่ะ
ทั้งหมดนี้เป็นคอลเลกชันของชินจังอืมหาซื้อได้ที่ไหนคะ
อืม Shopee เลยครับ ซื้อได้ Shopee ทุกสาขา
เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ
เดี๋ยวแปะลิงก์ให้ไปซื้อครับ ถูกมากครับ ซื้อวันที่สิบเดือนสิบครับอืมดูคอลเลกชัน
เออ
คอเรชั่น
ค่ะ วันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ขอจบการรีวิวนะคะ ชินจังนะคะ เป็นการ์ตูนที่บ้านเราเด็กๆชอบแล้วก็ผู้ใหญ่ชอบดูมาก
หนูไม่ได้ชอบแม่
อ้าวลูกบอกว่าลูกไม่ได้ชอบ แต่ว่าแม่ชอบค่ะ
ใครเคยดูชินจังบ้าง
ดูครับนี่เหลือ
อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะคะ
นี่เหลือ โอ้โห
อะไรเอ่ย
นี่ตัวที่เหลืออยู่
อันนี้คือตัวที่เราแกะมานะคะ แล้วก็เป็นตัวที่ซ้ำนะคะกับในคอลเลกชันนี้ก็จะมีอยู่กี่ตัวเนี่ยห้าตัว อืม
เดี๋ยวมาไม่สดหรือเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวละครตัวละครพวกนี้เด็ก ๆ ก็จะเอาไปเล่นกันนะคะ แต่ส่วนพวกนี้พ่อแม่ก็จะเอาไปเก็บไว้นะคะ
อืม
อ่าขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะคะ สนใจก็ไปหาซื้อเล่นกันแน่ๆค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย